ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດທຸกคนเด้อ ตอนนี้น้องเมย์กำลังจะพาท่านผู้ชมไปเลาะตลาดขี้นากเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตลาดขี้นากอยู่เมืองโขง เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่เมืองโขงอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ จะพาไปเบิ่งว่าตลาดเพิ่นนี้ซื้อขายกันมีหยังแด่ท่านผู้ชม จะมีอาหารบ้านๆขนาดใดแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะขายตั้งแต่ตอนเช้าจนฮอดแลงแหละท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เป็นตอนแลง จะพาท่านผู้ชมไปเลาะเนาะ บ่ฮู้ว่าฝนตกจังซี่นี่อาหารการกินของซื้อของขายนี่ก็ยังหลายอยู่บ่ก็บ่ฮู้ท่านผู้ชม แต่ไปเบิ่งนำกันเด้อ มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ มื้อนี้ลมพัดเย็นดี นี่ ไปกับตาเออาเมนกับน้องนา กับเซาปูท่านผู้ชม เซาปู
ไปเลยไปเลาะตลาดขี้นากเด้อ
อ่าเชิญชวนท่านผู้ชมแน่ จุดเด่นตลาดขี้นากนี่มีหยังแด่บอกท่านผู้ชมแน่ อาจจะถามเจ้าถิ่นนะท่านผู้ชมเนาะ
ป่า
ป่าเนาะ
ไปเบิ่งป่า
โอ้ หลักๆมันป่าท่านผู้ชมเด้อ ป่าจะหลาย
มีแต่ปลาหลาย
ขั้วนี่มันจะกี่ปีเหรอว่าเมื่อวานนี้
เกิดมาเห็นโลด
เกิดมาให้รู้ประมาณจักปี ห้าสิบปีเนาะ ได้บ่ห้าสิบปีท่านผู้ชม
ก็หลายกว่าห้าสิบปีแหล้วขนาดน้องนายยังสิบห้าสิบหกปีเลย เกิดมาเห็นโลดท่านผู้ชมรุ่นพ่อ
เก้า
รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพุ่น
เก้าหกเจ็ด
อืม
บางบางเพิ่นก็
รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับ
หัวไล่ สมัยตะกี้น้องเมย์กับน้องนามาทางยังเป็นทางอันนั้นอยู่ ทางก้อนหินทางคิดอัน
ทางปูยา
บ่ตะกี้นะมันเป็นคลุกคลุกคลิกนะจะค่อยขี่รถจักรมา นี่เคยมา
อะไรทางปูยาแล้วมันอันนั้น
แม่มันเพ่
อืมเป็นทางพยางตะกี้เนาะ หัวขวยมาล่าแถวบาเนาะ สะอ่อน
บ้าน
หน้าเขี้ยวงาม บ้านนา โอ้ก่อนเฮาอยู่นี่เอิ้นว่าบ้านนาเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ้านนานี่รถตอกๆรถแตกๆนี่เพิ่นไปใส่เด้ โอ้
สิ่งเป็นสิ่ง
สิ่งแบบสะใจขนาดเนาะ ทางดีเด้ท่านผู้ชมปกติรถที่น้องมีเห็นแต่เป็นทางที่อยู่ทางก็เรื่องกับคนขับ ย่า
ตกใจจ้ะแก
ໂອ້ ຂົວນີ້ກໍຫຼາຍປີຄືກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ໃຜຮູ້ບອກແດ່ເດີ້ວ່າຂົວນີ້ຈັກປີແລ້ວ
ຂົวอยู่เมืองโขงส่วนหลายก็จะเป็นຂົวเหล็กຂົวไม้แบบนี้ท่านผู้ชม
ຂົວເຫຼັກ ຂົວເຫຼັກຫ້ອງໄມ້
อ่า ຂົວຊີມັງทางหน้านี่ก็แม่นຂົวเพิ่นเฮ็ดใหม่
ອັນນີ້ຂົວເຮັດໃໝ່ ເຮົາຈະອ້ອມໄປທາງນີ້ເນາະ ທີ່ຈິງມີທາງນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າຫຼັກການຕ້ອງຂີ່ທາງນີ້ເດີ້ ອ້ອມກອງຂົວນີ້ຂຶ້ນໄປ ໂອ້ ມີຄົນນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ ຕົກໃຈໝົດ ຫາງໂຄ້ງໄປຊື່ໆ ຖ້າລ້ຽວຂວາແມ່ນທາງສິບສາມໃຕ້
โอ้ เย็นสบาย
ວ່າເດ້ໄປປຸກເຮືອນໃສ່ກາງນາ ບັນຍາກາດຄືມາດີແທ້ ນີ້ ກໍຈະໂຄ້ງມາຊິທ່ານຜູ້ຊົມ ຮູ້ສຶກປັ່ນທ້ອງເນາະ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ຕອນນີ້ ໂອ້ ຟ້າຄຶ້ມຂະໜາດທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ເປັນທາງໜ້າເຮົາຝົນຕົກແຮງບໍ່ຈັກເນາະ ຂົວຂ້າມນ້ຳໂຂງດອນໂຂງທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ຳກວ້າງໃຫຍ່ຂະໜາດເດີ້ ເອີຍ ວ່າແລ້ວຝົນຕົກມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ຝົນເມັດບັກໃຫຍ່ ໂອ້ ໂອ້ ອາເມນ ໂອ້ ເພິ່ນເພິ່ນຄືເຮັດຊົມບັນຍາກາດ ເພິ່ນຊິອອກໄປໝົດໂຕແທ້ ຕະຫຼາດຂີ້ນາກນີ້ກໍຈະອອກຈາກໝູ່ບ້ານທີ່ເຮົາຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຈະອອກໄປເສັ້ນທາງໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ປະມານສິບກວ່າກິໂລທ່ານຜູ້ຊົມ ສິບ ສິບກວ່າກິໂລເດີ້ ອ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງທາງຊ່ອຍແດ່ ຕອນນີ້ຝົນຕົກແຮງແລ້ວແທ້ ເອົາວ່າຈະບໍ່ເຫັນທາງເລີຍ ນີ້ຈະໄດ້ໄປຊ້າໆເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ໝອກຫຼາຍ ຝົນຕົກແຮງ ຟ້າກໍຮ້ອງຄລຶງຄລຶງ
หลายบ่แบบ ซักจั่งซี้เนาะ หามาซื้อซื้อมาช่วยแหน่ มาเบิ่งนำกันเนาะ
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຄ່ຳເດ້ນີ້ ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄ່ຳ ຍັງເວັນໆ
อ่า
ลงได้บ่
ແລງໆຢູ່ລະ ວ່າ ມືດຕຶບເອົາແທ້ເອົາວ່າທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາຊິລົງໄດ້ບໍ່ ທັງລົມທັງພາຍຸຈັ່ງຊີ້ ນີ້
เขาจะจนปิดผักแท้ไว้จั่งซี้
เขาปิดแล้วคนตกแล้ว
เราบ่มีคันจองเนาะ
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฝนตกแห้งแล้วแถวบ้านเนาะกดเฮาก็บ่มีกดหรือว่าคันห่มคันจองอย่างไรท่านผู้ชมบ่มีมีแต่ว่าสิปะอเมนปะไอ้รถนี่ท่านผู้ชมแล้วก็สิฟ้าวแล่นจิ้วเข้าไปเลยแล่นเข้าไปไวๆเลยท่านผู้ชม
อืม
บ่ฮู้ว่าแม่ค้าเพิ่นยังอยู่ครบบ่หรือพากลับบ้านหมดแล้วก็บ่ฮู้ท่านผู้ชมแล้วว่ามืดแท้มืดว่าฝนตกแห้งเอาแท้เอาว่าทั้งลมทั้งฝนปาโธ่อ้าวสารพัดเลยผู้สาวว่าก็ขี่รถแข่งฝน
เราต้องแล่นไป
แล่นไปไวๆเลยท่านผู้ชม พากันแล่นยางใหญ่ท่านผู้ชมวันนี้รอบน้องเมย์บัดนี้อาเมนอยู่รถนี่เด้อลูกเด้อฝนได้ลงไปจะเปียกจะแล่นบ่ทันได้โอ้ยจะอยู่นี่แหละเอ้ยจะสั่งดิคิวน้องเมย์วันนี้ท่านผู้ชมเมน <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อสิแล่นไปละท่านผู้ชมว้ายว้ายฝนว้ายมาเกลือมาเลยน้ำจนว่าท่วมฮอดเพิงพี่ท่านผู้ชมผมว่าอันนั้นเพราะว่ามันตกแห้งเนาะเข้ามาก็จะเจอเพิ่นใส่เครื่องเคี่ยวหมากท่านผู้ชมปกเครื่องปกข้องหมดแล้วนี่เพิ่นสิพากันกลับหมดแล้วท่านผู้ชมฝนก็ตกแดเนาะเริ่มแรงเริ่มสิค่ำแดป้าเสียงดังขนาดเด้อน้องเมย์จะพยายามเบาแห้งเด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้ท่านผู้ชมแล้วก็จะเฮ็ดไม้ได้หั่นตะกี้น้องเมย์มากตัวมีแต่ซ้ำนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ยาวมาฮอดพูนแล้วเนาะคือจะเป็นคนมาขายเครื่องได้ท่านผู้ชมสบายดีโอ้นออันนี้นออ่า
เยอะป้า
จะไม่ได้ห้องใส่กันฮะ
ให้ปลาเขาแบบเนี้ย
นอยัง
เขาให้ปลา น้องไม่ให้ปลาวะ
<laughs> นอนอไม้เห็ดป่าโอ้ถ้าก็เคยได้ยินนะผู้ชม
ไอ้มาทำไม
เดี๋ยวท้ายให้ท่านผู้ชมบ้างไงเด้อใจท่านผู้ชมได้ลองแห้งนะท่านผู้ชมเด้อเพราะฝนตกแห้งขนาดเดี๋ยวรอบังก่อนเด้อขอบใจอะไรโอ้มังมัวนี่ก็แซ่บท่านผู้ชมโอ้มื้อนี้จะได้ซื้อหลายอย่างอยู่มื้อนี้ท่านผู้ชมมะม่วงอันนี้กินกับข้าวแซ่บท่านผู้ชม ໜໍ່ໄມ້ ໂດຍ ຈະນ້ອຍລືມມາຊື້ຊອຍເດີ້ ເງິນຢູ່ນຳຜູ້ນັ້ນ ໄດ້ຕັງເงิນກ່ອນ ໂດຍໂດຍ ດຽວເລາະມາກ່ອນນະຜູ້ຊົມ ເລາະທົ່ວແລ້ວອອກມາຈຶ່ງມາຊື້ອຸດໜູນແມ່ຄ້າເພິ່ນເນາະ ອັນນີ້ດອກ ອັນນີ້ກໍກິນໄດ້ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ກໍຈະເອີ້ນດອກກະຈຽບດອກຫຍັງນີ້ແຫຼະ ດອກຕົວນີ້ແມ່ນກິນໄດ້ ແຊບທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຈະເອົາໄປຕົ້ມຫຼືໄປໜຶ້ງແຫຼະ ມີເຫັດ ໂອ້ຍ ຍາມນີ້ຍາມໜໍ່ຫຼາຍເນາະ ໜໍ່ນ້ອຍໜໍ່ໃຫຍ່ ໂດຍ ໜໍ່ນ້ອຍໜໍ່ໃຫຍ່ ໝາກໄຟ ອໍ ມື້ນີ້ນ້ອງເມເຈັບໜ້າເອິກ ເປັນຫຍັງກໍບໍ່ຈັກທ່ານຜູ້ຊົມ ເຈັບໜ້າເອິກເຈັບທ້ອງບໍ່ຮູ້ເລີຍ ໂອ້ ຮັບສັກລາຍ ແກ່ຫຼາຍ ໂອ້ ຮ້ານສັກລາຍກໍມີ ຜັກມີສີ່ໃບທ່ານຜູ້ຊົມ ຜັກຢູ່ນີ້ຂຽວງາມມາແທ້ວ່າທ່ານຜູ້ຊົມ ສົດໆໃໝ່ໆ ຄືຊິແມ່ນປູກເອງ ເກັບມາຂາຍເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເສັ້ນໝີ່ ເສັ້ນເຂົ້າປຽກ ເສັ້ນເຝີ ຖົ່ວງອກຫຍັງຕ່າງໆກໍມີທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ຜັກອີ່ຫຍັງກໍມີ
จะได้เฮ็ดแล้วไหมส่วนใหม่
ເອີ ຈະໄດ້ເອົາໄປໄປຊື້ໜໍ່ແມ່ເຖົ້າ ອັນ ຊື້ຊອຍແม่ເຖົ້ານະ ເພາະວ່າ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ປາຫອມບັກແຮທ່ານຜູ້ຊົມ
เฮ็ดนั่งกินบ่ได้
ຕາມໃຈຢາກກິນຫຍັງ <laughs> ຖ່າຍເລີຍຢູ່ບົນອັນນັ້ນ ຖ່າຍແລ້ວເກັບເປັນຄວາມຊົງຈຳເດ້ ວ່າເອີ ມາເມືອງໂຂງເຮົາໄດ້ມາອອກຕະຫຼາດນຳກັນ ເຮົາເຮັດຫຍັງກິນຮ່ວມກັນ ເຮົາໄປທ່ຽວໃສແນ່
ปิ้งปลาคอบ่ตำแจ่วไม่โก
<laughs> ບັກปิ้งປາຄໍ່ ຕຳແຈ່ວໜໍ່ໄມ້ສົ້ມຊິວະ
เป็นแจ่ว
ໄດ້ໝົດ ກິນຫຍັງໄດ້ໝົດເລີຍ ພວກເຈົ້າຢາກກິນຫຍັງຂ້ອຍກິນໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງ ຫຍັງກໍໄດ້ ແຊບນະອາຫານເມືອງໂຂງນີ້ ພາໄປຍ່າງເບິ່ງປາແປັບໜຶ່ງປະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ພາໄປເບິ່ງປາ ນີ້ນະ ໂອ້
ไม่รู้ว่าเปิด
เราจะฆ่าจะขั่วไว้ เพิ่นเอาไปให้ปลาแดกบ่หั่น
บ่ไปปีกมันไข่บ่
โอ้ ปลาไข่
โลเท่าไหร่
อันนี้ปลาหยัง
อันนี้เพิ่นไปนี่
มาจาก
ปลาจาด ปลาจากปลาปลาจาด ปลาจาด โอ้ปลาจาดท่านผู้ชม ตอนนี้เว้าแห้งๆเด้อเพราะว่าฝนตกแห้งๆท่านผู้ชม
ไม่เลยนะ
อันนี้เด้ปลาหยัง
ป้า เนี่ยก็ป้าซอย
ปลาสร้อย เอาไปทอดบ่
ก้อยได้
<laughs>
เด้อ
ปลา ปลาหยัง ปลาข้องไข่
ปลาเกาะ
ดีแดแน่มันกอ
อ๋อปลาเกาะไข่ ปลาท้องมันก็ใหญ่คือจะเป็นไข่แท้ๆโอ้ท่านผู้ชม
โอ้มีไข่ข้างใน
อันนี้เป็นปลา
ตายตัวน้องเมฆนะ
เออ
คือไปกินกับหน่อไม้ส้มบ่ตำแจ่วหน่อไม้ส้มกินมื้ออื่นเนาะ ขายจังได๋เนี่ย
ขายเราได้ ขายเราได้
มันใหม่อยู่บ่นี่เอ่ย
ตัวตัวหนึ่งสาวพันนะผู้ชม
อาหารเพียงไม่ได้ผู้ขายตามโตอาหารเพียงมาไม่ไม่มันก็ บ่ได้ขายเป็นโลบ่ อ๋อต้องการคือเป็นโต
เพิ่นตีเบิ่งเป็นการเช็คเบิ่งปลาใหม่ปลาเก่าท่านผู้ชมคือว่าปลานี่สดใหม่ทุกตัวเลย
ได้เป็นแบบ ซื้อก็ได้
โดยเลือกเลย อันนี้ก็ได้
สร้างร้ายบ่ สร้างร้ายบ่
เออตัวนี้บ่มีกะ
ปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้กลางบ่หลายท่านผู้ชมปลาตัวนี้นะ เขาจะว่าวิธีเลือกปลานี่ถ้าปลาบ่มีเกล็ดนี่บ่มีกลางหลายท่านผู้ชมถ้ามีเกล็ดนี่แห้งแซ่บแต่ว่ากลางก็แห้งหลายท่านผู้ชม
ตัวนี้
บ่ได้ตีเป็นโลเนาะ ทำเป็นโตเหรอแม่
ตามใจ
สามโตสามโต มีเทียบได้บ่ มีเทียบบ่คือกูตีซอยนี่นะมันตีซอยไหม
ทอด
ຊີ້ນໝູ ຊີ້ນງົວ ຄວາຍຫຍັງກໍມີທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້
โลห้าสิบ
ໜ້າງົວບໍ່ ເພິ່ນຂາຍເປັນຫົວບໍ່ນີ້
ฮะ
ເພິ່ນຂາຍເປັນຫົວເລີຍບໍ່ນີ້
เนี่ย
ໂອ້ ຫົວເທົ່າໃດແດ່ເນາະ
หัวเท่าไหร่ก่อน ฮะ
ແສນໜຶ່ງກະຂາຍເພິ່ນວ່າ
โอ้โลหนึ่งแสนกับประมาณ
ບໍ່ຮອດ
หัวงัว
สามสี่ร้อยเนาะ
หัวหมู
<laughs>
โดยเออถามมาได้ไง
ໂດຍ
นะท่านผู้ชมฟัง ดู
ໂອ້ ຫົວ ຫົວງົວ ຫົວໝູ
เอาแต่ที่ได้แกงเอาใหม่กินมันก็ได้ เออ
ຟ້າກະເຫຼື້ອມຂະໜາດທ່านผู้ชม ທາງທ້າຍທາງຢ້ານ ທ່ານผู้ชมบอกเลยถ้าว่าฝนตกฟ้าฮ้องสิถ้าโทรศัพท์เพราะว่าน้องเมย์ใช้โทรศัพท์ถ่าย ถ้าน้องเมย์ปิดอ่า เปิดโหมดเครื่องบินนะท่านผู้ชม โอ้ <laughs> เปิดโหมดเครื่องบินนะท่านผู้ชม มันจะกันได้บ่มันปลอดภัยบ่ท่านผู้ชมเฮ็ดถูกวิธีแล้วบ่หรือว่าบ่ได้หรือหรือจั่งใดท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกน้องเมย์เด้อ ผู้ชายเพิ่นก็ขายเครื่องท่านผู้ชม มักไฟ เอ้อซอกินข้าวโดยเสินแซ่บ <laughs> กินไปตาแซ่บแท้ กินข้าวกับหยังหั่น เอฟ ซี กินข้าวกับหยังหั่นหมกนอบ่ข้อเบิ่งได้บ่
ถ้าป่าเหลือมเด้อพี่น้อง
ฮะ
ป่าเหลือมเด้อ
ฟ้าเลื่อมเด้อพี่น้องมันว่ามันเป็นห่วง <laughs> กินไปตาแซ่บเนาะ
กินข้าวกับบ่เอิ้นเนาะเอิ้นละบ่ สาวเมืองโขง
<laughs>
สาวเมืองโขงกินข้าวท่านผู้ชม
ฟ้าเลื่อมเพิ่นย้านฟ้าตอนนี้นะ <laughs> ขอบใจหลาย โดย เอาละเด้ในให้น้องนาซื้อท่านผู้ชม
โอ้ไปถามว่าไปวันนั้นวันนี้จะไปกับน้องเมย์บ่กับผู้นี้บ่เพิ่นว่าบ่จื้อน้องเมย์ขับรถ
<laughs> เห็นบ่ <laughs> โดยแม่น โดย
แม่น
แม่นมีแต่ส่วนหลายมีแต่คนบ่จื้อน้องเมย์เนาะมีแต่ว่าเห็นน้องนาละจึงคิดออกอะนะท่านผู้ชม จื้ออยู่เนาะ <laughs>
ตามอยู่
เออติดตามตลอด
โดย ขอบใจเด้ออันแหละว่าส่วนใหญ่นะก็จะมักบ่จื้อน้องเมย์ท่านผู้ชมแต่ว่ามักถามว่าเจ้าบ่ที่ว่าไปนำกัน
ฮะ พอแล้วบ่
มักถามนะ
เฮ็ดก้อยไข่มดแดงหมดแล้ว
โอ้มันเฮ็ดก้อยไข่มดแดงให้กินมื้อแลงพุ่นว่า
จะมักบ่จื้อ กลับกันเด้อโดย อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อ <laughs> โดยขอบใจเด้อ กดใจโดยขอบใจหลายยิ้มแย้มแจ่มใสคณะท่านผู้ชมอู้เป็นเท่าน่าฮักแท้ เป็นเท่าน่าฮักแท้
อืม
<laughs> น่ารักจังเลย
ขายให้เบิดจักปี เนี่ยบ่ได้
ไข่มดแดงเพิ่นใส่ใบไม้ใบตองขายท่านผู้ชมยังมันน่าฮักแท้
โอ้น่าซื้อแล้วสามกล่องเนาะ
เอ้าแม่ตู้ตัวอันว่าอัน น้องเมย์ถามหาไม่คือบ่เห็นเราแล้วไปซะละ
โอ้ย
กลับเราบ่จักเด้
ขายหน่อไม้ ขายหน่อไม้คุณบอกว่า
ตอนนี้ก็ได้ไล่ยางขนาดท่านผู้ชม ก็จะเป็นเครื่องเทศเครื่องหอมมากกล้วยมากไม้ มากม่วงผัก ปลาท่านผู้ชม โอ้โหมักไฟได้เป็นกระตาตาสะอ่อนเด้น้ำว่านนี่ก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่าไปเก็บมักไฟใส่ปลาเป็นกระตาเนาะได้ไล่ขนาด น้ำว่านท่านผู้ชมผู้สาวขายน้ำว่านนี่ ยิ้มหวาน น้ำว่านก็มีท่านผู้ชม นี่แล้วก็แบบกินเฟอกินข้าวกินน้ำนี่ผู้ใดมักกินอยู่กับตลาดจังซี่เลยก็ได้ท่านผู้ชม แหล่เพิ่นก็เมียนแล้วเนาะ ใจผักใจมี ผักธรรมชาติเลยท่านผู้ชม ผักที่แบบว่าบ่ได้ใส่ยาท่านผู้ชม มากมายต่างๆละแซง องุ่นน่ะอะโวคาโดมะขาม แอปเปิ้ลยังมีหมดท่านผู้ชมนี่ปลาส้มปลานี่เป็นกระปุกกระปุกเป็นห่อเป็นถุงแม่ก็มีหมดท่านผู้ชมนี่ ไข่ฮ้อนๆอ๋อตำบักหุ่งยั่วๆจ้า นี่อาหารสุกอันนี้เขาเอิ้นว่าอาหารสุกท่านผู้ชม อาหารสุกเรียบร้อยเนาะไปแล้วก็ซื้อเทกินกับข้าวได้เลย หลายอย่างมีนึ่งไข่แด่โอ้ หอมขนาด ไอ้น้ำว่านของว่านท่านผู้ชม สบายดี เฮ้ยฟ้ามันเขินน้องเมย์ก็เขินฟ้ากันแล้วตอนนี้นะ รู้สึกว่าเริ่มแมบๆเลยเนาะฟ้าก็ได้ เป็นตาย้านเด้อ ตกแฮงบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นจะตกอีกบ่หรือบ่ตก ถ้าเบิ่งนำกันท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็จะมืดจะค่ำมาเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้บ่ได้ไปไสก็ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นจะพาไปเบิ่งไสท่านผู้ชม น่าจะพาไปตลาดเช้าๆ แล้วก็ไปเฮือนลอยเสาท่านผู้ชม หาเบิ่งยากเด้อ น้องเมย์จะพาไปเบิ่งอาหารสุก <laughs> สบายดี ซื้ออะไรอีกแล้ว
บ่มีอันนั้นน้องนาซื้อข้าวให้อ้ายเพิ่นเพิ่นหนาวแฮงเพิ่นบ่กินข้าว
ซื้อหยังอีกแล้ว โอ้ โอ้
เพิ่นบ่กินข้าว
เอาและบ่ล่ะ ซื้อและบ่
ให้เขาเจ้ากินกับข้าวร้อนๆเด้ออ้ายเด้อบ่ต้องตากฝนอ้ายสั่นแฮงนะ
เพิ่น หนาวจนสั่น
เออ
เออ ตอนนี้ซื้อข้าวกับอาหารให้เพิ่นท่านผู้ชม
ต้มหนัง
ถ้าข้าวท่านำแต่ดิตนเนาะนี่ มีคนซื้อให้ก็กินไปนะผู้ชม ซันได้ซันว่า ตนเนาะ โอ้สาวๆเพิ่นปิ้งปิ้งเอ็นบังหอมท่านผู้ชมหอมยั่วๆมาฮอดพี่เลย ต้มไก่ต้มไข่อาหารสุก โอ้ เด็กน้อยชุดโกโกวายังก็มีมาท่านผู้ชมร้านขายเครื่องนุ่งขายโทรศัพท์โน่นนี่นั่นมีหมดเลยท่านผู้ชมถือว่าเมืองโขงเนี่ยบ่ธรรมดาท่านผู้ชมเด้อ อาหารการกินเครื่องของเครื่องใช้ทุกอย่างแม่งมีหมด ผู้ใดมานี่บ่ถ้าเป็นห่วงเรื่องคาดเคลื่อนหยังเลย ถ้าผู้ใดมาเที่ยวนะท่านผู้ชม
เอ้ยได้พี่ดังเจ้าหา
มีหยังก็มีหมดเด้คันได้แนวกินกับข้าวล่ะ
อ้ายบ่ได้มาบ่
เอาไข่ต้มไหมเนี่ย เอาไข่ต้มแน่เอ้ยไข่แนวได้ หน่วยสองพัน สามหน่วยห้าวะ สามหน่วยห้าบ่ได้ เอา เอาหกหน่วย โดย เอาโตฮ้อนๆเลย นี่ กินกับข้าวท่านผู้ชมแซ่บๆเท่าได้ สิบสองพันท่านผู้ชม ขอบใจ อุ้ยฟ้าเลื่อมเด้ เลาะซื้อมา เอายามรถก่อนบ่หรือสิซื้อหยังอีกซื้อหยังเพิ่มบ่ รู้สึกว่าผู้ใดก็เต็มไม้เต็มมือในสามคนเท่านี้ <laughs>
มือนี่จะออกตลาดอีก
ไปตลาดเช้าๆอีกเนาะมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้เอาเบาๆไปก่อน เบาๆคนละไม้คนละมือเต็มมือท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อแลงนี้เราจะกินข้าวร่วมกันท่านผู้ชม กินข้าวอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ ซื้อแนวกินไปกินท่านผู้ชม แล้วก็ แล้วก็เบิ่งเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนะผู้ชม ถ้าว่าฝนบ่ได้ตกแรงฝนเซาก่อนบ่ เออบ่ได้อั่นบ่ได้ตกแล้ว บรรยากาศคือว่าเป็นใจสินะ เป็นตาไปต่อก็กินข้าวแล้วก็จะได้ไปต่อท่านผู้ชมจะพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แหละว่าค่ำคืนนี้อยู่เมืองโขงเพิ่นมีหยังแด่สินะท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าเออฮอดอั่น ฝนตกบ่เซาแล้วสิหยังอะนะ ก็สิได้พักผ่อนมื้ออื่นเพิ่นจึงว่ากันใหม่ว่าสิไปไสท่านผู้ชม โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังเดะ เฮ็ดหยังเดะเนาะ จุ่มกันท่านผู้ชม ผู้สาวประเทศยังหันนี่มักตอบ่ก็จะเอิ้นว่าหยัง
คือบ่เป็นบ่เคยเห็น
ลิ้นขี้ลิ้นบ่ลิ้นหยังลิ้นเอาหยัง
การพนัน
โอ้ <laughs> ว่าไปว่ามา โอ้จุ่มกันแบบนี้เนาะคือคืนดีเนาะตลาดนี้เนาะแรงมาปิดปิดห้านแล้วก็พากันกินหั่นกินนี่ลิ้นหั่นลิ้นนี่นี่อุ้ยฟ้าเริ่มแห้งแล้วผู้ชมน้องเมย์ก็จะได้แลนเข้ารถก่อนบกล้าจับโทรศัพท์ออกไปนอกคือเมื่อกี้แลนเข้ามาแล้วเนาะเพราะว่าขี้ยานะผู้ชมก็ได้เมียนโทรศัพท์ก่อนแล้วก็ฟ้าวแลนเข้าไปในรถก่อนแล้วก็จะถ่ายรายงานอีกเทื่อเด้อเอาละท่านผู้ชมตอนนี้น้องเมย์ก็ได้กลับมาฮอดบอนทีเฮาพักอยู่อาศัยนะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นพี่น้องของน้องนาท่านผู้ชมนี่
ลืมเก็บนะ
โอ้หลานลูกเติมเกม
ฮะโอ้เฮือนเพิ่นกะจะได้เฮ็ดได้หลายอย่างท่านผู้ชมอันนี้ก็ซอยก็ซ่านอ่ะ
เออ
อยู่เฮือนซื้อ
หลายอย่างหลายแนว
ซื้อค่ายหยังแด่บ่ก็เจ้าแน่
โอ้ก็ปีเอกสารขนส่งนี่ว่ะลืมเกม
ก็ได้สิ่งหลายอย่างนะคะผู้ชมเนาะกะไผมาปักเสเออไผมาเมืองโค้งเอ้ยอยู่ปักเสไล่ก็บ่ปักเสล่ะไผมาเมืองโค้งก็มาใช้บริการกับเจ้าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อสาวนางน้อยเนาะเขาซื้อสาวท่านผู้ชมเอ้าอาเมนว่ะเว้าถึงข่อยแน่เออเนี่ยอันนี้ก็ต้องอาเมนเด้อเอานี่อ่ะสำหรับคลิปเลาะตลาดมื้อนี้กับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งต่างๆกับประมาณเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าอยากเบิ่งคลิปย่างเกี่ยวกับอยู่เมืองโค้งนี่ตอนน้องเมย์ก็ยังอยู่กำลังอยู่นะท่านผู้ชมเนาะกับคอมเมนต์บอกได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้มีความคิดความเห็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกได้ท่านผู้ชมพบกันมื้ออื่น
เออ
ว่าจะพาไปใส่สิพาเฮ็ดหยังให้ท่านผู้ชมก็ท่าเบิ่งเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบายเด้อแต่งกินซอยซาปูก่อนท่านผู้ชมเฮ็ดอาหารการกินลาวๆเนาะถ้าว่าโทรศัพท์บ่เต็มก่อนจะถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าเมนูมื้อนี้มีหยังแด่ท่านผู้ชม